สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกางเกงยี่ห้อ Helikon-Tex นะครับรุ่น Outdoor Tactical นะครับรุ่น Outdoor Tactical ตัวนี้นะครับเนื้อผ้าคุณสมบัติค่อนข้างที่จะ work มากนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าตัว Outdoor Tactical ตัวนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผมอันดับแรกนะครับอนุญาตอธิบายเรื่องเนื้อผ้านะครับผมเนื้อผ้าของเขานะครับเป็นไนลอน 93% นะครับสปินเด็ก 3% นะครับผมตัวเนื้อผ้าของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ work มากนะครับมันยืดได้ค่อนข้างที่ จะมากนะครับ ให้ตัวการยืดเนี่ยค่อนข้างที่จะ work เลยทีเดียวนะครับเวลาการก้าวขาหรือว่าอะไรเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตในการก้าวขาในการทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย ตัวรุ่น Outdoor เนี่ยว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะตัว Outdoor Tactical นะครับเป็นกางเกงขาสั้นนะครับความยาวจากเป้านะครับตัวนี้ standard มานะครับอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับผมลักษณะ standard 11 นิ้วเนี่ย สรีระของคนเอเชียเนี่ยมันจะอยู่ราวๆประมาณข้อพับนะครับด้านหลังจะแบ่งด้วยกัน 2 แบบนะครับด้านหน้าจะปิดคลุมเข่านะครับด้านหลังจะอยู่ตรงบริเวณข้อพับพอดีนะครับจะไม่ทำให้ติดนะครับเวลาเรานั่งนะครับค่อนข้างที่จะ work มากนะครับผมด้านหน้านะครับก็จะแบ่งเป็นกระเป๋าช่องลึกๆเนี่ย2ช่องนะครับ กระเป๋าช่องลึกๆ2ช่องด้านข้างนะครับสองข้างนี้จะเหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะครับด้านข้างนะครับก็จะมีเป็นลักษณะเป็นฝาปิดนะครับใช้ลักษณะเป็นแผ่นเวลโครอยู่นะครับผมสามารถใส่สมาร์ทโฟนได้ใส่ magazine ได้นะครับหรือว่าดัดแปลงสามารถใส่อย่างอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีกระเป๋าช่องใหญ่นะครับกระเป๋าช่องใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ซิปนะครับเป็นซิปทางเดียวนะครับใช้ซิป YKK นะครับผมในการทำขึ้นมานะครับกระเป๋าช่องใหญ่เนี่ยออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีนะครับความลึกค่อนข้างที่จะลึกมากนะครับสามารถใส่กระเป๋าสตางค์หรือว่าอุปกรณ์อย่างอื่นได้นะครับผ้าด้านในเขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะ work นะครับผ้าด้านในจะเป็นผ้าลายตารางนะครับเพื่อระบายอากาศได้ค่อนข้างที่จะ ช่วยระบายอากาศได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมนะครับค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยนะครับจากกางเกงตัวนี้นะครับผมด้านหลังนะครับด้านหลังตัวนี้นะครับก็จะแบ่งเป็น2ช่องนะครับซ้ายขวาแต่ไม่มีฝาปิดนะครับหรือว่าไม่มีแผ่นเวลโครหรือว่าเป็นซิปนะครับด้านหลัง2ช่องเนี่ยค่อนข้างที่จะลึกนะครับแล้วก็จะแบ่งเป็นช่องย่อย นะครับช่องย่อยตรงนี้นะครับสามารถเสียบเป็นพวกมีดพับหรือว่า multi-tool ได้นะครับหรือว่าไฟฉายเล็กๆได้นะครับเราสามารถดัดแปลงได้เช่นเดียวกันมีเอวจัมป์นะครับเอวจัมป์ก็สามารถขยายได้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดตรงเอวกันนิดนึงก่อนนะครับสมมติเอวผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ34นิ้ว นะครับก็ถ้าเกิดใครต้องการใส่กระชับผมแนะนำให้ลดไซส์นะครับผมถ้าเกิด34เนี่ยลดไซส์32เนี่ยมันขนาดไซส์กำลังโอเคมากเลยนะครับเข้ารูปทรงนะครับดู slim สวยงามนะครับแต่ถ้าเกิด ประมาณ35 35 ก็ลดลงมาใส่32 ได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิด 36 ผมแนะนำให้ใส่ 34 อันนี้ยกตัวอย่างนะครับแต่ถ้าเกิดสงสัยเรื่องไซส์ยังไงเนี่ย inbox มาสอบถามทางแอดมินหน้าเพจได้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในการ กางเกงตัวนี้นะครับ ผมจะสาธิตในการก้าวขาหรือว่าลุกนั่งให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถทำได้โดยง่ายนะครับ โดยเราที่เราไม่รู้สึกเหมือนติดเหมือนพวกกางเกงยีนนะครับ ในการก้าวขานะครับ ผมลักษณะผมจะก้าวขาให้ดูนะครับ ผ้ามันจะยืดออกไปเลยนะครับ ผ้ามันจะยืดออกไปนะครับ เวลาเราจะนั่งนะครับ เราสามารถฉีกขาได้ เช่นเดียวกันนะครับ โดยเนื้อผ้าเนี่ยไม่ รั้งหรือว่าดึงเราไว้นะครับ ในการทำกิจกรรมยิงปืนต่างๆนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ work นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมอยากแนะนำหากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical ได้นะครับ เรื่องสีนะครับ ตัวที่ผมใส่จะเป็นสีเทานะครับ ตัวที่ผมอยู่ในหุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเขียวออกเขียวขี้ม้านะครับผม ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างมาให้ดู 3 สีนะครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical ได้นะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วทั้งประเทศนะครับ อย่างไรแล้วขอฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ